รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คุณกมล เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะคุณเลย คุณกมล
ฉันขอโทษ
ทำไมมันต้องเพ่งเล็งไว้ที่ผมด้วยล่ะ
เพราะมันรู้ว่านายคือจุดอ่อน
คนร้ายพวกนั้นนายจะจัดการยังไงต่อครับ
เดี๋ยวฉันจะส่งกลับไปคืนเจ้านายพวกมันเอง
เมื่อกี้อะสำหรับน้องชายกับหลานชายของฉันที่ต้องมาเจ็บตัวเพราะแก
แต่ว่า เราก็ยังไม่เคยบอกเรื่องเดย์กับคุณกมลเลย
พี่คิม สวัสดีค่ะ พี่คิม
เม จิน ทั้งคู่พอก่อนอะไรเนี่ย
พี่คิมหายไปไหนมาคะเนี่ย
อ๋อ พี่ไปบ้านเพื่อนมาน่ะ พอดีมีเหตุจำเป็นนิดหน่อย กิดลบ เดี๋ยวไปนั่งพักที่ห้องรับรองทางนู้นก่อนก็ได้นะ ครับ ไป เราไปคุยกันในห้องต่อดีกว่า
ตอนแรกอะเมย์ก็กังวลคิดว่าพี่คิมอะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่พอเห็นหน้าพี่วันเนี้ยเมย์ก็สบายใจแล้วล่ะค่ะ
ทำไมเหรอหน้าพี่มันมีอะไรเหรอเมย์
ก็พี่คิมอ่ะดูสดใสสดใส หน้าพี่เหมือนมีคำว่า happy แปะอยู่เลย
ใช่แต่ก่อนนะพี่อาจจะไม่รู้ตัวพี่อะชอบทำหน้าเศร้าแววตาพี่ก็เศร้าแต่ตอนเนี้ยพี่ไม่เป็นแล้วนะเวลาพี่ยิ้มนะแววตาพี่ก็จะยิ้มตามไปด้วย
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ใช่พี่ว่าเด็กลงจริงนะ
พอเลยเลิกพูดไร้สาระกันได้แล้วไปทำงานกันได้แล้วไป
ได้ค่ะแต่ว่าเที่ยงเนี้ยพี่คิมจะไปกินข้าวกับพวกเราไหมคะ
พี่ไม่แน่ใจว่า คุณกมลเขาจะมารับพี่ออกไปกินข้าวข้างนอกหรือเปล่า
อันนี้
เป็นแฟนกันหรือยังนะ ฮะ
เลิกแซวได้แล้วไปทำงานได้แล้วไป
ก็ได้ไปจริงแล้ว
ใครโทรมา
ไปทำงานได้แล้ว มีอะไรหรือเปล่าครับคุณ
นายไม่ต้องรอฉันไปรับนะ หาอะไรกินก่อนได้เลย
งานยังไม่เสร็จเหรอครับ
พอดีที่โกดังมีอุบัติเหตุนิดหน่อย
คุณกมล
เอานะฉันไม่เป็นอะไรมาก พอดีช่างรื้อคานแล้วหล่นลงมาทับนะ มีแค่ฉันกับคมที่บาดเจ็บนิดหน่อย
ทำไมคุณไม่ระวังตัวเลยอ่ะ
นี่นายเป็นห่วงฉันอีกแล้วนะ
ก็เป็นห่วงทั้งคุณทั้งคมนั่นแหละ งั้นแค่นี้นะผมจะทำงานต่อแล้ว
ขอบคุณมาก ครับครับ <laughs> โคตรสะใจเลย นึกว่าจะแน่สักแค่ไหน ที่แท้มันก็หมาตัวหนึ่ง ไอ้กมล
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่ดนัย
เตรียมดีใจได้เลยเชอรี่น้องพี่ ถึงผลจะออกมายังไม่เป็นทางการ แต่วงในเขายืนยันกับพี่ ว่าพี่จะเป็นผู้ชนะการประมูลสัมปทานคาสิโนในครั้งนี้อย่างแน่นอน
จริงเหรอคะ
จริงสิ เพราะเราได้รับความไว้วางใจจากท่านรัฐมนตรีมากกว่าคนอื่น ทั้งเงินในซอง แล้วก็เงื่อนไขต่างๆต้องบอกว่าเจ้าเราเนี่ยเหมาะสมที่สุด
ยินดีด้วยนะคะพี่ดนัย
ยินดีด้วยอะไร เราต้องมาฉลองความสำเร็จด้วยกันสิ และอย่าลืมนะ เราต้องเตรียมไปเยาะเย้ยไอ้กมล ด้วยตัวเอง
พี่คิมค่ะ
มีแฟนเอ้ยมีแขกมาหาค่ะ
คุณมาไวจัง
ก็ไม่ไหวนะ นี่ก็เย็นมากแล้ว
แต่ผมยังทำงานไม่เสร็จเลยอะคุณ
ฉันไม่ได้รีบไปไหน ฉันรอได้ คิดถึง
อย่าพูดเวอร์นะคุณ ขอดูแผลหน่อยสิคุณ เจ็บมากไหมอ่ะ แล้วหมอเขาว่ายังไงบ้าง
แขนไม่หัก โชคดีที่เอาแขนบังหัวไว้ หมอเขาว่างั้นนะ
ยังจะพูดเล่นอีกนะคุณ ไหนขอยาหน่อยสิ
อยู่ที่คม
แล้วมีใครเป็นอะไรบ้างเนี่ย
มีแค่ฉันกับคม
ถ้าใบบุญรู้เข้าเนี่ย คงจะเสียใจน่าดู วันหลังอ่ะ คุณต้องระวังตัวดีๆนะ เข้าใจไหม มองทำไม
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันคิดถึง
ไม่รู้ว่าเธอจะเชื่อหรือเปล่า ฉันเพิ่งเข้าใจความรักเมื่อวันที่พบเธอ แค่ครั้งรักที่สบตาก็เลย
ช้าช้าช้า
อ้าวพี่คิม
อุ้ย
ใบบุญ
เจ็บไหนหรือเปล่า
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
เจ็บเข่าอะครับ มันน่าจะมีแผลนิดหน่อยอะ
มาดูนี่ พี่ว่าเดี๋ยวรีบเข้าไปทำแผลข้างในกันดีกว่า มา
ครับ
มา
ต่อด้วยนะครับ
คิดยังไงถึงมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย
ตอนนี้ใครๆเขาก็เล่นกันนะครับ ผมก็เลยอยากเล่นเป็นบ้าง
ไอ้เล่นมันก็เล่นได้นั่นแหละ แต่ครั้งหน้าใบบุญต้องสัญญากับพี่ก่อนนะ ว่าต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันทุกครั้งอะ เข้าใจไหม
ผมสัญญาครับ
ดีมาก แล้วทำไมวันนี้ถึงมีเวลาเล่นเซิร์ฟสเก็ตล่ะ ที่โรงเรียนเขาไม่มีการบ้านให้หรอ
ผมทำเสร็จหมดแล้วครับ
พอดีวันนี้โรงเรียนของใบบุญเลิกเร็วอะครับ แต่ใบบุญไม่ได้บอกผม ก็น่าจะใช้เวลาที่นั่งรอผมทำการบ้านนะครับ
ก็ผมไม่อยากรบกวนพี่คมนี่ครับ
เอาน่า งั้นวันหลังใบบุญก็โทรหาพี่แล้วกัน เข้าใจไหม
ครับพี่คิม
อืม เรียบร้อย
เย้
แล้ววันนี้ใบบุญอยากจะเล่นต่ออีกไหม เดี๋ยว พี่ไปเฝ้าก็ได้นะ จะได้ให้พี่คมเขาไปพักอ่ะ คนเจ็บอ่ะต้องพักเยอะ
ฮะ พี่คมเป็นอะไรเหรอครับ
ๆเอานี้ใบบุญยังไม่รู้เหรอ งั้นพี่ว่าวันนี้เราสองคน คุยกันก่อนแล้วกัน ใบบุญก็ไม่ต้องเล่นแล้วเนาะ เดี๋ยว พี่ว่าพี่ไปก่อนดีกว่า
สรุปพี่คมเป็นอะไรเหรอครับ
อุบัติเหตุที่โกดังนิดหน่อยอะ แต่พี่ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็เลยไม่ได้บอกอะ
แล้วพี่เจ็บตรงไหน เดี๋ยวผมดูให้ไหมครับ หรือว่าเจ็บข้างหลังโอ๊ย ผมขอโทษครับ พี่เจ็บหลังใช่ไหมเดี๋ยวผมดูให้ไหมครับคือ
เอ้ย ไม่เป็นไรใบบุญ พี่ไปหาหมอมาแล้วอะ ไม่เป็นไรจริงๆ
ไปทำอะไรผิดมาเลยไง
คือ ผมไม่รู้ว่าคมไม่ได้บอกใบบุญ เรื่องที่เกิดอุบัติเหตุอ่ะ ก็เลยดันไปพูดต่อหน้าใบบุญเข้า
ก็เลยหนีความผิดมาเลยไง
เออก็ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวเขาก็เป่ากันได้ ฉันว่าจะไปกรงเสือสักหน่อย อยากไปด้วยไหมล่ะ
อ๋อ นี่ของใบบุญหรือเปล่า
ของผมครับสงสัยผมทำตกไว้อะ
อืม พี่ว่าเดี๋ยวพี่น่าต้องเอาไปซ่อมอะ
ไม่เป็นไรเลยครับเดี๋ยวผม
ใบบุญ อย่าดื้อ
ขอบคุณนะครับพี่คม
นั่งเถอะ ไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ พี่คิมทำแผลให้แล้วอะ
อีวานมีน้องชายชื่อดานิน ความสัมพันธ์ของฉันกับดานินเราเป็นมากกว่าคนรู้จักกัน
ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้งให้ฉันได้ใช้